สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงภาพรวมดวงรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มต้นการพยากรณ์กันเลยนะคะ ค่ะพลังงานไพ่ของท่านถือว่า ดีมากๆเลยนะคะตัวตนของท่านเนี่ยนะคะขึ้นไพ่10ถ้วยนะคะไพ่10ถ้วยเป็นไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Family ครอบครัวเป็นไพ่ ทีมเวิร์กที่ทำงานร่วมกันได้ดีหรือครอบครัวที่อบอุ่นนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงมองว่า ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะท่านจะมีความสุขกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวในกรณีอยู่กับครอบครัวใหญ่พ่อแม่หรือแม้กระทั่งครอบครัวเฉพาะสามีภรรยาก็ตามนะท่านก็ยังมีความสุขนะคะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่นะคะ ใบถัดไปอยู่ในตำแหน่งการเงินเนี่ยเป็นไพ่ Queen of Wands นะคะท่านมีความสามารถในการหาเงินหารายได้ท่านมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของงานมีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมาก นะคะมีคนให้การยอมรับนับถือท่านมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้น จึงนั่งทับไพ่6เหรียญและ ราชาเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินเนี่ยท่านหาเงินเนี่ยรายได้เข้ามาโอ้โหก้อนใหญ่มากเลยนะคะท่านมีความสามารถนะไพ่เงินขึ้น8เหรียญ นะคะโอ้โหไพ่เงินสวยจริงๆนะคะ8เหรียญ6เหรียญ4เหรียญแล้วก็ราชาเหรียญซึ่งถือว่าแต้มใหญ่มาก นะคะการเงินปักนี้ของชาวราศีเมษนะคะไหลเข้ามาไม่ขาดสายจริงๆนะคะได้จากความรู้ความสามารถของท่าน นะคะก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะในเรื่องของการเงินบางท่านมีเกณฑ์ที่จะซื้อทรัพย์สินก็ได้นะซื้อที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์นี่เป็นไปได้เลยนะคะหรือใครทำอาชีพเกี่ยวข้องกับนายหน้าที่ดิน ขายบ้านขายที่ดินเนี่ยโอ้โหนะบอกว่าเงินเข้ามาเยอะค่าคอมมิชชั่นเยอะมากๆนะส่วนไพ่สามดาบนั้นนะจะอยู่ใน ตำแหน่งเพื่อนนะ อันนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกับเพื่อนก็ได้นะ ความแบบ เขาเรียกว่า งอนกันเฉยๆแหละอาจารย์มองยังไม่ถึงขั้นเรื่องใหญ่อาจจะมีคำพูดอะไรที่ ไปแทงใจดำของอีกฝ่ายก็ได้จึงทำให้เหมือนมีปัญหากันนะคะแต่มองก็ไม่น่าจะถึงขั้น ตัดกันได้ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวก็กลับมาคุยกันค่ะเพราะไพ่ตำแหน่งสรุปท่านก็ดีดีนะเป็นไพ่พระสังฆราชนะคะส่วนในตำแหน่งครอบครัวนะคะเป็นไพ่8เหรียญนะคะ8เหรียญอยู่ตำแหน่งพันธุนะ ครอบครัวท่านมีอยู่มีกินครอบครัวท่าน รักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีหรือที่บ้านท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นองค์เทพผู้หญิงพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีคุ้มครองดวงชะตาบ้านอยู่นะคะถือว่าดีนะคะ บ้านอยู่เย็นเป็นสุขเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ด้วยกราบไหว้บูชาได้เลยนะคะ ส่วนในตำแหน่ง บุตตะเนี่ยโชคลาภลอยเห็นไหมคะราชาเหรียญขึ้นมาท่านมีเกณฑ์ได้ลาภลอยหุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในตำแหน่ง อริปัญหาอุปสรรคเนี่ยเป็นไพ่6เหรียญนะคะ เป็นไพ่ดีอาจารย์ไม่ทายเสียนะคะเพราะฉะนั้นศัตรูไม่มีนะคะ ปัญหาไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะศัตรูกลับมาเป็นมิตร มากกว่าค่ะไพ่ใบนี้นะคะในตำแหน่งอริ นะคะ ในตำแหน่งปัตตนินะคะเป็นไพ่5ดาบนี่แหละค่ะอาจจะมีความ ขัดแย้งกันบ้างนะคะความคิดเห็นไม่ลงรอยอาจจะขิงก็ราคาก็แรงก็ได้นะคะ แต่นั่นแหละตัวตนท่านยังเป็น10ถ้วยอยู่นะถึงจะมีปัญหาอะไรกันขนาดไหนอ่ะอาจารย์มองเมื่ออารมณ์เย็นลงอ่ะ คนเราจะได้คิดแล้วกลับมาคุยกันเองไม่ได้แปลถึงขั้น เลิกราหย่าร้างนะคะโดยเฉพาะใครที่อยู่กัน มานานมากอ่ะคำว่าสี่เหรียญมีความมั่นคงต่อกันมากเนี่ยยิ่งไพ่สรุปเป็นไพ่พระสังฆราชเนี่ยถือว่าดีค่ะมันก็ มีบ้างที่ความคิดเห็นโน่นนี่นั่นไม่ลงรอยกันอาจจะเป็นไปได้นะคะส่วนไพ่2ดาบนะคะอยู่ใน ตำแหน่ง มรณะนะคะก็คือสุขภาพอันนั้นต้องระวังเรื่องของ สายตานะคะสายตาความดันหัวใจนี่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ แต่อาจารย์มองไพ่สรุปดียังรักษาได้ยังผ่านได้นะคะ ในตำแหน่งถัดไปนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะท่านมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะไพ่7ไม้ อย่างก้าวหน้าเติบโตในสายงาน อยู่ตำแหน่งสุภะนะคะไปสอบหรือ ยื่นเรื่องใบขออนุญาต ยื่นเรื่องเอกสาร ได้ไพ่7ไม้ถือว่าผ่านนะคะแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยในการหาหลักฐานโน่นนี่นั่น ถ้าใครไป ยื่นเรื่องเอกสารนะ แต่ยังไงไพ่ใบนี้ก็ถือว่าได้รับความสำเร็จค่ะ ถึงจะมีคู่แข่งก็ชนะคู่แข่งนะ ไม่ว่าท่านจะไปประมูลงานแข่งขันอะไรก็ตามในตำแหน่งคำว่าสุภะท่านก็ชนะค่ะ ในตำแหน่งกรรมะการงานมั่นคงค่ะ อยู่ได้จนเกษียณแน่นอนค่ะ ในตำแหน่งโชคลาภเนี่ย ท่านได้ไพ่หมายเลข9นะ แล้วไพ่สรุปเป็นหมายเลข5เนี่ย โชคลาภแน่นอน 95 มีเข้ามาแน่นอนนะ ท่านมีโชคแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งตัวตนของท่านก็ได้หมายเลข 10 นะก็มีเรื่องของโชคลาภ 10 แล้วก็ 7 นะคะที่มองดูในเรื่องของตัวเลขนำโชคของ ชาวราศีเมษลัคนาเมษ ที่อาจารย์มองเห็นประมาณนี้นะคะ โอเคเราขอสรุปด้วยไพ่ Miracle of Life นะไพ่อยากจะบอกอะไรกับท่านนะคะ ท่านจะเจอคู่ที่ถูกใจนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ โซนเมทค่ะ เจอคู่ที่ถูกใจ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว รักกันมากขึ้นเลยค่ะไพ่ใบนี้นะ โอเค ใบถัดไป โอ้โห เทพแห่งความมั่งคั่ง หมายเลข 45 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ ท่านโชคดีจริงๆนะคะ หมายเลข 45 ท่านมี พระศิวลีนะคะท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศนะคะไฉสิงเอี้ยะ พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็ ปู่ศรีสุโธนะคะ แม่ย่าศรีปทุมมาเนี่ยให้โชคลาภกับท่านนะคะ พลังงานไพ่ขึ้นดีมากเลยค่ะ ในใบถัดไปไพ่บอกว่าใครก็ตามนะคะที่มีปัญหา ขัดแย้งอะไรกับท่านในที่สุดเขายอมค่ะ เขายอมจำนนกับท่านเลยนะคะ เขาไม่กล้าขัดขืนอะไรท่านแล้วนะ ท่านสามารถ control สถานการณ์ทุกอย่างได้นะคะ ไพ่ อันเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านระวังเรื่องของเอกสารข้อมูลระวัง รั่วไหลเหมือนกันมีคนเนี่ยคอยสอดแนมคอยมองอยู่นะคะไพ่บอกให้ท่านระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ท่านมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยค่ะ เจ้าแม่กวนอิมคุ้มครองดวงชะตาด้วยนะคะ โอเค ใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่าปัญญา สติปัญญาความรู้ความสามารถค่ะ ชาวราศีเมษนะคะหนึ่งไพ่ใบนี้อาจจะแปลว่าท่านไปสอบแข่งขันอะไรก็ชนะได้ด้วย นะคะมีเกณฑ์รับปริญญาไม่ว่าจะปริญญาโทปริญญาเอกหรือปริญญาตรีก็ตามแหละมีความสำเร็จนะหรือมันไม่ได้แปลว่าความสำเร็จในด้านการเรียนอย่างเดียวความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานความมั่งคั่ง แบบนั้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนี่คือดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษในปักนี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะถ้าใครยังไม่ได้ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจนะคะช่วยกด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ